สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันรับหน้าที่เป็นผู้แนะนำร้านอาหาร Lamoon by Ramayana ที่ King Power นะคะ ร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ซึ่งจะมีเดี๋ยวจะมีสมาชิกอีก สองคน แต่ว่าเขายังมาไม่ถึงค่ะ มาถึงก่อนอ่านก่อน ร้านอาหารร้านนี้นะคะ จะเปิดทำงานทุกวันตั้งแต่ห้าโมงถึงสามทุ่มครึ่ง ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงครึ่งมานั่งคอยค่ะ ไม่ได้กิน เอาละค่ะ ตอนนี้สมาชิกร่วมกินร่วมเดินทางกับดิฉันอีกสองท่านก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเชิญพบกับสองท่านที่เหลือเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ บรรยากาศก็ เงียบๆสบายๆค่ะ เรานั่งทานกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อีกสักพักทางร้านก็จะมีการโชว์หุ่นละครเล็กค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตอนโชว์เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้สมาชิกคนที่เหลือของเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสถานที่ตั้งของ ร้าน Lamoon by Ramayana นะคะ ซึ่งอยู่ที่ King Power ถนนรางน้ำค่ะ ติดกับ ถ้าเพื่อนๆสามารถเดินทางมาก็คือ เอ่อมาลงที่ บี ที เอส อนุสาวรีย์นะคะ ขอบคุณค่ะ
รถจักรยานลง เขายิ้มเลยนะ เขายิ้มเลยแหละยิ้มรับเลย